ที่นี่คืออนันตนาคราชค่ะคำชะโนดอยู่ข้างในคำชะโนดสระแก้วนะคะ ยาวมากค่ะ
ก่อนอื่นเราก็ต้องมาขออนุญาตปู่กับย่าตรงนี้ก่อนเลยนะคะ
วันนี้เราจะพามาชมนะคะคำชะโนดสระแก้ว อยู่ใกล้ๆนี่เองค่ะวังน้ำเย็นนี่เองค่ะไป นี่คือคำชะโนดสระแก้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมข้างในตามมาเลยค่ะ นี่คืออนันตนาคราชนะคะเจ็ดเสียนค่ะ ยาวไปจนสุดลูกหูลูกตาไปถึงคลองข้างหน้าเลยค่ะ ไป ระหว่างที่เราเดินไปนะคะ เราก็จะภาวนาไปด้วยนะคะ จะเป็นพุทโธก็ได้เหมือนเดินจงกรมเลยค่ะ บรรยากาศสวยมากค่ะ ที่นี่สงบร่มรื่นเหมือนคำชะโนดเลยค่ะ ทุกคน
ระหว่างที่เราเดินไปนะคะ เราก็ภาวนาพุทโธพุทโธไปจนสุดทางเลยค่ะเพื่อน
ดีมากเลยค่ะบรรยากาศเยี่ยมมาก
ๆ หางเขายาวไปถึงคลองเลยนะคะเพื่อน
นี่เป็นสระของวัดเองนะคะ
ๆ ใครที่เป็นสายปู่พญานาคนะคะ ลองมาขอพรดูนะคะ ที่วัดคลองสารพาอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วของเรานี่เองค่ะ